ลุงคำล่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะลุงคำล่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะลุงคำล่าขอบคุณค่ะ ลุงคำล่าก็ สวัสดีคนของใจ ใช่ค่ะพี่ว่า ดอกโป๊ยเซียนสวยค่ะดอกใหญ่ด้วยค่ะ ต้นนี้ซื้อมาปลูกไว้นานแล้วค่ะพี่สาวช่วยดูแลไว้ให้อะค่ะ ขอบคุณกำลังใจจาก ลุงคำล่าแล้วก็พี่คนของใจหรือพี่มาดด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็จะไลฟ์เปิดไว้เก็บชั่วโมงนะคะลุงคำล่า ไม่ค่อยได้มีโอกาสขึ้นไลฟ์กับเขาหรอกค่ะ เป็นต้นโกศลและต้นนี้เหรอคะ หนูไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรอ่ะลุงคำล่า จำชื่อไม่ได้แล้วอะค่ะลุงคำล่าไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไรอะค่ะแต่ก็สวยนะคะใบตอนนั้นพี่สาวถ่ายส่งวิดีโอไปให้ก็เอาลงช็อตอยู่อะค่ะ ดอกต้นเขาจะสวยมาก ใช่ค่ะใบเขาจะสวยอะค่ะ ใบเขาจะเป็นใบสีเขียวเลยอะค่ะลุงคำล่า จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะลุงคำล่า เนี่ย ใบของเขาอะค่ะ ตอนนั้นพี่สาวถ่ายรูปส่งไปให้หนูก็เอาลงช็อตอยู่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็โป๊ยเซียน เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นโกศลนะคะ นี่ค่ะ ชอบดอกโป๊ยเซียนเนี่ย ดอกเขาสวยคุณคำล่าเห็นไหมคะ เนาะดอกเขาใหญ่มากเลยอะค่ะ ดอกเขาสวยสวย สวยมากเลย ดอกโป๊ยเซียนเนี่ยกระถางนี้ค่ะ แล้วใบเนี่ยที่คุณคำล่าถามใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไรลุงคำล่าแต่สวยมากอะค่ะ เดี๋ยวพาดูนะคะ เนี่ยค่ะ จำไม่ได้ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะลุงคำล่าเรียกว่าดอกต้นอะไรอะค่ะ นี่เขากำลังจะมีดอกอะค่ะ พาดูพาจ่อดูใกล้ๆเลยค่ะ โกศลก็ใบเขาก็สวยนะคุณคำล่า เนี่ยค่ะ รดน้ำใหม่ๆแล้วดอกเห็นไหมคะเนี่ยก็ยังมีไอ้นี่ติดอยู่ไป ต้น